เลขเด็ดศาลแม่น้ำผึ้งพุ่มพวงคุณเปาวลีล้วงไหให้โชควันที่ 16 มิถุนายนนี้ค่ะ นำเลขเด็ดมาฝากแฟนๆ เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าคุณเปาวลีล้วงได้เลขอะไรกัน
นะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ ล้วงไห นะคะ เอาโชคมาฝากทุกๆคน ฮะ วันนี้สามเลขแล้วเนี่ย ให้อะไรนะสองสาม ไปเลยสองเลข มองไปเลย
ไหนอ่ะ
35
ชูให้ทุกคนดูหน่อยเร็วชูให้พ่อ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 พี่น้องดูหน่อย
53 แน่ แน่ เดี๋ยววันนี้ได้เลขแบบห่างยาวมากเลย
ไปบวกกันเอาเองเนาะ
เป็นไงกันบ้างคะ คุณเปาวลีให้เลขมา 35 แต่ใครรู้สึกว่าเลขน้อยไป เดี๋ยวมิ้นจะพาเจาะเลขเพิ่มเติมให้นะคะ เพื่อความแม่นยำ เนื่องจากคุณเปาวลีเป็นคนล้วงไหนะคะ มิ้นจะเพิ่มเติมเลขเข้าไปคือเลข 0 และเลข 6 ค่ะ เนื่องจากคุณเปาวลีนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ 6 เดือนแล้วค่ะ ส่วนใครที่เจาะเลขไม่เป็นนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ วันนี้มิ้นเจาะมาให้แล้วนะคะ ด้านล่างจะเป็นเลข 2 ที่นั่ง และแถวสุดท้ายจะเป็นเลข 3 ที่นั่งค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าวันที่ 16 นี้คุณเปาวลีจะให้โชคเราหรือเปล่า ขอให้ทุกคนโชคดี ถูกรางวัลใหญ่เฮงๆกันนะคะ กดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเลขดีๆแบบนี้อีก แล้วกลับมาเจอกันค่ะ รวยไปกับมิ้นค่ะ